ฉันไม่ใช่คนที่คู่ควรตำแหน่งเสาหลักวารี และเดิมทีแล้ว ก็ไม่ใช่คนที่ควรจะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่เสาหลักด้วยซ้ำ เดิมทีแล้ว ฉันไม่ควรมาอยู่หน่วยพิฆาตอสูรด้วยซ้ำ ไปให้เสาหลักคนอื่นสั่งสอนนายซะ นั่นคือทางที่ดีที่สุด อย่างฉันไม่มีปานปรากฏหรอก ถ้าเป็นซาบิโตะแล้วก็อาจจะทำให้ปรากฏขึ้นได้ เพราะงั้นเลิกยุ่งกับฉันได้แล้ว มีแต่เสียเวลาเปล่าเท่านั้น
ไอ้โง่ที่พาอสูรมาด้วยคือหมอนั่นเองเหรอ นี่แกคิดจะทำอะไรกันนะ อสูรนี่มันทำไมนะเจ้าหนู ต่อสู้ปกป้องคนในฐานะหน่วยพิฆาตอสูรเหรอ ไอ้เรื่องแบบนั้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกเจ้าบ้า
ถึงจะเป็นนายเหนือหัวที่ผมนับถือจากใจแต่ผมก็ยอมรับไม่ได้ครับ ขอคัดค้านหัวชนฝา ทั้งอย่างนั้นเจ้าหนุ่มนั่นเข้าหน่วยมาไม่ทันไรก็เข้าปะทะกับสิบสองอสูรจันทรารู้สึกได้เลยว่ามีแรงดึงดูดสูง แม้จะมีแรงระเบิดจากนายเหนือหัวและการบั่นทอนกำลังลงจากผู้ร่วมมือ แต่ก็มีสภาพที่เหลือกำลังมากขนาดนี้ ต้องสู้กับสัตว์ประหลาดแบบนี้ไปจนถึงรุ่งสางและจับตัวไว้ในที่ที่แสงอาทิตย์จะส่องมาถึงให้ได้
นี้ฉันจะแนะนำตัวเองให้ฟังกันแล้วกันนะ ฉันเกิดในตระกูลที่เป็นนินจารุ่นสู่รุ่นเพราะงั้นฉันจึงได้มีชีวิตอย่างจืดชืดแบบซ่อนตัวอยู่ในเงามาตั้งแต่เด็กแล้ว
เอ๋โกหกนะ
โกหกมันไม่ดีนะ
ฉันไม่ได้โกหกสักหน่อยแล้วอยู่มาวันหนึ่งฉันก็ทนเก็บกดเอาไว้ไม่ไหวเปิดตัวเป็นคนใหม่อย่างอลังการแบบนี้แต่ที่จริงแล้วฉันอาจจะเหมาะกับแนวนี้มานานแล้วก็ได้พวกนายเองก็ทำผลงานในภารกิจแบบอลังการให้ดูหน่อยก็แล้วกัน
เรื่องปานที่ปรากฏบนร่างผมไม่ทันรู้ตัวเลย แต่พอนึกย้อนถึงศึกในตอนนั้นที่ได้ผ่านมา ผมก็นึกออกได้ว่า ตอนนั้นตัวผมมีหลายอย่างที่ต่างไปจากปกติ หากทำตามเงื่อนไขทั้งหมดครบ ปานของทุกคนก็น่าจะปรากฏได้
เห็นมันไม่โดนจับมัดเอาไว้แบบนั้นแล้วมันทำให้ฉันปวดหัว จากที่โคโจได้เล่ามาโทมิโอกะก็ฝ่าฝืนกฎหน่วยด้วยไม่ใช่เหรอ
ว้าวน่าประทับใจจังเลยปล่อยใยจากฝ่ามือได้งั้นเหรอคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พระจันทร์สวยจังเลยนะคะ
เออท่านอามาเนะสุดยอดเลย เออเออเออคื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 อว่าตอนนั้นนะคะ จำได้ว่าร่างกายมันเบาหวิวเอามากๆเลยแล้วค่ะ แล้วก็ แล้วก็ จากนั้น จากนั้นก็ เออ มันรู้สึกแบบว้าวขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ฟึบสุดๆแล้วก็จ้าบด้วยหัวใจฉันก็เต้นตึกตึกตึกไม่หยุดในหูก็วิ่งไปหมดแบบว่าปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยค่ะ